ศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะหญิงมาถึงเขาน้อยแล้วนะคะใกล้จะหกโมงครึ่งแล้วหญิงต้องรีบเดินค่ะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย
สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูตีกับเมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัวเออแม่ตาก็มัวมืดหน้าเป่าชวนเมียเสียจนคำเมียก็เจ้ากำช่างทำเฉยชาไหววอนเมียเสียประจันชวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูตีก็เมียเสียจนบ่ายให้มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัวเออแม่ตาก็มัวมืดหน้าเป่าชวนเมียเสียจนคำเมียก็เจ้ากำช่างทำเฉยชาไหววอนเมียเสียประจันจาจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรีไม่มา
คนเอามะม่วงมาให้ลิงค่ะวันนี้
โอ้เมืองไทยอยู่ตรงไหนแล้วมันใกล้วิมานตาหวานหวานเหมือนจะหวานฉันอ่านอุรา
ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ
เอฮันเล ลงเสน่ห์ลงเลมายาฉันฝันไปว่างูสามวาละเลื้อยมาพันราง อกแขกหนุ่มมันร้อนมันรุมรนไฟ มันหลงอะไรอะไรหักใจครวญใครละแม่ใจครวญครา
ทางนี้แยกไปนิรวานคาเฟ่นะคะ
เอฮันเลลงเสน่ห์ลงเลมายาฉันฝันไปว่างูสามวาละเลื้อยมาพันราง
นี่หญิงจะถึงยอดเขาแล้วนะคะเพื่อนๆศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะ
อกแขกหนุ่มมันร้อนมันรุมรนไฟ มันหลงอะไรอะไรหักใจครวญใครละแม่ใจครวญครางฉันรักเมือง
แล้วนะคะเพื่อนๆศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะ
มองภาพนี้ไกลห่างจนหน้านางเด่นเลอโชมเพียงแต่พิษหน้าโลมงามอวดโฉมที่เอ่ยตาแม่เย้ยใจวัน มีภาพนี้แทนอยู่ พอถึงชูปลอบใจฉัน เราจากรางห่างกันทนตกสันรออยู่รอยอดชูดวงใจ หลงรักเหลือภาพนี้พี่ห่วงคิดถึงนักรักดวงใจไว้วันเดือนปีเปลี่ยนเวียนมาใหม่เธอจะไปไม่เลี้ยวมอง รอยถูกฝังสว่าง หน้าใจ
เพื่อนๆ ศุกร์ที่ยี่สิบห้าค่ะ
ไก่ฟ้าเอ๋ยโสพินคอยได้ยินสมนามว่าเจ้างามจริงน้องเราให้พระลอย โสพิน
ยอดเขาแล้วนะคะ
คอยได้ยินสมนามว่าเจ้างามจริงนะโอ้เจ้าขวัญตา
โมงเย็นค่ะ
สวยสง่าชะไหนคอยสู่ตามไปถึงดงแดนไพรซอกซอน
แสงต้องลงค่ะ
โสเคยบ่เคยพบเจ้าคอยหลงแต่เงาคอยเฝ้าครวญหาอาวรณ์ คิดไปจะคอยสะท้อน ก้าวนอนมีวายอาวรณ์อ่อนใจ ไก่ฟ้าเอ่ยโสพินคอยได้ยินสมนามว่าเจ้างามชะไหนเจ้าอยู่หนใดขอจงได้ผู้ค้านอย่าทรมานสงสารคอยบ้างเถิดเอ่ย
ไปลงเขาแล้วนะคะจะหกโมงครึ่งแล้วค่ะ
กลั่นความทุกข์ที่แน่นอุรา เป็นน้ำตาไหลรินแก้มนอง คำรักเพ้อหอยหาครำครวญทับห้อง เก็บมากองร่ำร้องเป็นบทเพลง ตัววิวเบาเหมือนดังลิบลอยวางเวง สุดวังเวงหาใดมาเปรียบปาน เฝ้าสอบหาที่แอบอิงใจ ดังหาไฟเผาสวงราวรา ความรักแท้นี้หายไม่เคยพบผ่าน เศษสิ่งหวานไม่เห็นแม้ซากเขา ฝันทุกคืนที่เคย เพียงพบหน้าเธอฉันเป็นสุขใจ สว่างสวัยยามเห็นเธอก้าวเข้ามา เหมือนองค์เทพเสด็จลงมาจากฟ้า หัวใจปรีดาดังลิบลอยสวรรค์ ลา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  ลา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  คิดถึงเธอเกินคำใดได้เสกสรร ทุกคืนทุกวันใฝ่ฝันเฝ้าคอย
หกโมงครึ่งแล้วนะคะหญิงต้องลงหญิงจะถึงตีนเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ
อ๋อ เอออย่ามันแจ้งแสงทองอาทิตย์โตต้องทั่วท้องนภา
ยี่สิบห้ามิถุนา
หมู่ปะปินเจ้ากบินวินบนโผพระจากคอนวินจอนเข้าพนา แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังเราว่าเรียกหัวของมา ทั้งเก่งทั้งกวางเงืองนางเร็บยาลุกโลดโดดภาวะเสือมาวันเกร
หกโมงครึ่งแล้ว
นนแห่งหัวกระทิงนะนี่เอ้ยมันกระทบกระเทือน
ถึงตีนเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ
ไอ้นั่นนกยุงและนกกระทุงนำเตือนมันจะดี
ค่ะป้าแดงรออยู่ตีนเขาแล้วค่ะ
ออกไปหากินแดนดินมันเองฟังดูปลายเพลงและธรรมชาติแดนดง เออ
เพื่อนๆข้าวแค่เต้ แล้วนี่หมาตรงนี้ค่ะที่ตอนแรกหญิงนึกว่าเป็นสิตาแต่มันไม่ใช่นะคะเป็นหมาของบ้านร้านเนี้ยค่ะร้านเบาลือเนี่ยค่ะ ตอนแรกหญิงว่าเป็นสิตาไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สิตานะคะ กรมหลวงชุมพรวันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนา ห้าโมงครึ่ง เย็นนะ เย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะเพื่อนๆศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนา ห้าโมงครึ่งนะคะเนี่ยห้าโมงเย็นยังแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย เอ๊ไปกินเลยลูกเต้ตัวนี้ชื่อลาเต้ จำได้ไหมลูก
ไอ้ตัวนี้ผมซื้อไอ้ทอง
ฮะเหรอ
มาอีกตัวนึงครับอยู่นู้น
นี่ป้าเลี้ยงตั้งแต่เบบีนู้นตั้งแต่มันยังไม่ลืมตานู้น จนมันโตเท่าตัวนี้แหละ จนมันไงมันรู้ว่ามันชื่อเต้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  จำได้ปะ
แล้วผมรู้เลย
จำได้ไหมตัวนี้ชื่อลาเต้ เต้ เต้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  เต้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 เออจับได้แต่ว่ามันก็ไม่ดุ
ลูกจ้ามันดิ
ป้าชอบเอาไก่มันเต้เต้ เต้
เต้
เอาเร็วๆไอ้ตัวผู้จะชิงนะ ตัวนู้นชอบชิงตัวเนี้ยชอบชิงเต้ เต้อะไอ้ไอ้ เต้กินตอนนี้ ไอ้ เต้เต้เต้ เต้ เต้ลูก ไอ้ มาเจ้าลูกเร็ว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  เร็วมา ไอ้ ไอ้ ไปเห่าเขาลูก ท้องใหญ่แล้วเราเออถ้าทางท้องนะ ไม่รู้อ่ะ
มันขึ้นได้เนี่ย
อืม เราดูเชื่องช้านะดูดิดูพุงดิ ดูพุงเลยนะดูแล้วนะ
ไม่ได้บ้าเลย
ดูตรงนี้แล้ว กลัวมันไม่มีอะไรกินก็เลยต้องมาเต้เหนื่อยอะลูก อืมดูท้องมันใหญ่ เต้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  ไม่ได้เอาอาหารเม็ดให้มันเลยคะช่วงนี้ เอาลูก แม่ถ่ายรูปเต้อย่าแลบลิ้นสิไม่งาม เต้ยิ้มแม่ยัง เต้เต้ เต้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  เต้ยิ้มแม่ยังลูก หืมเต้เหนื่อยเหรอ เต้เหนื่อยเหรอลูกหืมเต้เหนื่อย ท้องแล้วแหละเรา อืม ท้องแล้วล่ะ ดูพุงกลมแล้วเต้ยิ้มให้แม่หรือยัง อ๋อนอนตลอดเลยลูกลูกเหนื่อยเหรอลูก เต้เหนื่อยเหรอลูกหืมเต้เหนื่อยเหรอเต้เพลียเต้เหนื่อยอ่ะอืม เต้เหนื่อยอะเต้ ยิ้มแม่ยังหืมแม่กลับก่อนนะลูกไม่ค่อยมาใหม่ค่ะ วันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะ นี่ห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเย็นอ่ะโอ้ยเจ็บส้น รองเท้า วันนี้จากบ้าน นี่ค่ะ ศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนาค่ะ ตรงนั้นเกาะแมวนะคะถ้าหญิงมาอยู่ตรงกรมหลวงจะเห็นแค่เกาะแมวนะคะไม่เห็นเกาะหนูค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เรือจะมาล้อมรอบแถวเกาะแมวเยอะมากเลย ไม่รู้ทำไม เขาจะมีการท่องเที่ยวเกาะแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เที่ยวเกาะแมวนำเที่ยวเกาะแมวค่ะ เนี่ยค่ะแค่ออกหาปลาเย็นๆนั่นเรือหางยาวนะคะ ดูแดดสิคะเพื่อนๆนี่ห้าโมงครึ่งนะคะตอนเย็นนะคะดูแดดเลย แรงกล้า แดดแรงกล้า ห้าโมงเย็น เต้เต้เดินอุ้ยอ้ายมากเลยอ่ะเพื่อนๆมันท้องแน่นอนเลยดูสิคะดูท้องมันเดินอุ้ยอ้ายมากเลยอ่ะ เออ ค่ะเพื่อนๆ ให้ออกจากนอกบริเวณตรงนี้ค่ะ ไม่ให้นั่งนะคะ ให้ออกนอกบริเวณหมดนะคะ ตำรวจมาไล่แล้ว
ฝากค่ะเอภวินี วินีเอามะระขี้นกมาฝากค่ะ ดูสิคะเก็บจากต้นเลย อันที่เหลืองๆนี้เขาไว้ปลูกค่ะ เอภวินีค่ะเอามะระขี้นกมาฝาก
อีกแล้วค่ะ น้ำมะระขี้นกเพื่อนเอามะระขี้นกมาให้ค่ะเพื่อนเขาปลูกเอง มะระขี้นก ได้เวลากินน้ำเขียวแล้ว